โอเคครับ วันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าคริสเตียนทุกคนที่เป็นโปรเตสแตนต์นะครับแต่คนที่เริ่มต้นมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยหลักคำสอนพื้นฐานเนี้ย ทุกคนจะต้องถูกสอนแต่ ผมรู้สึกว่า มันเป็นการแบ่งปันคำสอนพื้นฐานเล็กๆเกี่ยวกับพระเยซูที่สั้นและโคตรสั้นมากแล้วก็ ตั้งแต่ผมเป็นคริสเตียนมาเกือบจะยี่สิบปีผมแทบจะไม่ค่อยเห็นการแบ่งปัน นี้สักเท่าไหร่ในคำเทศสอนของคริสเตียนโปรเตสแตนต์นะครับแล้วก็ วันนี้ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันนะครับก็คือคำสอนที่ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าแท้และเป็นมนุษย์แท้เป็นพระเจ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นมนุษย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมัยก่อนผมก็งงว่าเออจบแค่นี้เหรอแล้วมันแปลว่าอะไรหมายความว่ายังไงแล้วทำไมอาจารย์ที่สอนในคริสตจักรไม่ค่อยมาเน้นเทศนาเรื่องพวกนี้เลยเนาะซึ่ง ซึ่งพอผม มีโอกาสเขาเรียก open mind หรือเปิดเปิดใจหน่อยนะครับคือผมสังเกตอยู่ว่าคริสเตียนโปรเตสแตนต์ส่วนใหญ่นะเท่าที่ผมสัมผัสมักจะมีอคติหรือแง่ลบกับคริสเตียนที่เป็นนิกายคาทอลิกซึ่งผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะในความคิดของผมผมรู้สึกว่า พอผมกระโดดเข้าไปอ่านวรรณกรรมของคาทอลิกหลายๆเล่มนะผมรู้สึกว่า ตำราหรือหนังสือของเขานี่มีความลึกซึ้งทางฝ่ายจิตวิญญาณสูงมาก บางอย่างนี่ผมว่าล้ำลึกกว่าคำสอนเทศนาในโบสถ์โปรเตสแตนต์เยอะมากพอสมควรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับ ศาสนศาสตร์หรือเทววิทยาเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระเจ้าแท้และเป็นมนุษย์แท้ นะครับซึ่ง ผมตามอ่านงานวรรณกรรมของคริสเตียนโปรเตสแตนต์มาก็ ก็จะยี่สิบปีแล้วผมไม่ค่อยเห็น หรือหรือความเกี่ยวเนื่องที่เขาพยายามจะอธิบายประเด็นนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นสอนสั้นๆประโยคเดียวพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าแท้และเป็นมนุษย์แท้แต่ว่าแค่นั้นน่ะผมคิดว่ามันยังไม่พอสำหรับ การดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราต่อพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเพราะว่ามีคำกล่าวหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ เขียนดีมากเราบอกบอกว่าเราไม่อาจจะรักคนที่เราไม่เข้าใจหรือรู้จักได้อย่างลึกซึ้งนะครับแล้วไอ้คำว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระเจ้าแท้และเป็นมนุษย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ human ร้อยเปอร์เซ็นต์ divinity เนี่ย ค่อนข้างที่เป็นคำสอนที่ แบ่งปันยากนะครับแต่ว่า วรรณกรรมคาทอลิกหลายเล่มเนี่ยเขียนถึงประเด็นนี้ค่อนข้างลึกมากกว่าหนึ่งเล่มที่ผมอ่านเจอนะครับและผมค่อนข้างชอบมากดังนั้นเทปวันนี้ผมก็อยากจะแบ่งปันเรื่องนี้โดยการอ่าน เป็นบทบทหนึ่งที่อุทิศตัวต่อเรื่องนี้เลยนะครับซึ่งเล่มนี้เนี่ยจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับอธิบายพระธรรมพระคัมภีร์กิตติคุณพระพระธรรมยอห์นนะครับซึ่ง ซึ่งผมเคยอ่านฝั่งโปรเตสแตนต์มาก่อนผมเป็นคริสเตียนนะครับผมรู้สึกว่า พอมาอ่านฉบับนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า อธิบายฝั่งโปรเตสแตนต์นี่ดูแบบเป็นเด็กอนุบาลไปเลยนะในความรู้สึกของผมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ยกยอปอปั้นเกินจริงนะแต่ว่าเล่มนี้ดีจริงๆนะครับแล้วก็เล่มนี้ออกมานานแล้วตั้งแต่ปีสองพันสี่หรือเปล่าในสองพันสี่นะ อ่ะเขาบอกว่าปีพิมพ์สองพันสี่ปีพิมพ์ครั้งที่สอง สองพันสิบนะครับ ซึ่ง ผู้แต่งของของเล่มนี้เนี่ยไม่ใช่คนไทยนะครับเล่มนี้เป็นหนังสือแปลซึ่งผมอ่านแล้วผมประทับใจมากแล้วผมก็ ก็เคยแบ่งปันกับเพื่อนๆคริสเตียนในคริสตจักรนะแต่ดูเขาเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจในที่สุดแล้วผมคิดว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเคลื่อนไหวและดลใจผม ให้ เออทำไมไม่เอาบางบทมาอ่านให้เขาฟังล่ะเขาจะได้ลองไปหาซื้ออ่านดูนะครับคือเล่มนี้มันหนามากก็ไม่ถึงกับหนามากแต่ก็หนาอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่ามันมีหลายบทที่ผมอ่านแล้วผมชอบแล้วก็รู้สึกว่า มีการเทศสอนที่ค่อนข้างลึกซึ้งกว่าคริสเตียนโปรเตสแตนต์นะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าคริสเตียนโปรเตสแตนต์สอนไม่ดีนะเพียงแต่ว่าเวลาเราเดินกับพระเจ้าไปเรื่อยๆเราก็อยากกิน กินหรือว่าใคร่ครวญอะไรที่มันลึกซึ้งมากขึ้นมากขึ้นนะครับคือถ้าเป็นเด็กเราก็อาจจะแบบเคี้ยวอะไรง่ายๆแต่ถ้าเป็น ผู้ใหญ่เราก็เหมือนอยากจะล้ำ ลิ้มรสอะไรที่มันสูงขึ้นอ่ะเหมือนกับว่าเวลาเรากิน อ่าเป็นเด็กหรือว่ามีประสบการณ์ไม่เยอะเราก็กินข้าวมันไก่หรืออะไรง่ายๆแต่ว่าเมื่อเรามีศักยภาพมากพอเราก็อยากกินอาหารที่มันดีหรือหรูหราขึ้นนะครับพระคำของพระเจ้าที่อธิบายได้ลึกซึ้งเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ เข้ามาเลยนะครับคนที่แต่งบทนี้นี่คือคุณพ่อเซ ลีนัสนะครับเป็นพระสงฆ์ชาวแคนาดาคณะเยซูอิตเท่าที่ผมดูรู้สึกคณะเยซูอิตที่ท่านคณะนี้เขาจะตีความพระคัมภีร์ได้ค่อนข้างดีและลึกนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมคือเล่มนี้มันดีทุกบทเลยผมชอบมากในการอธิบายพระธรรมยอห์นนะครับซึ่ง มีหลายบทแต่ว่าผมจะมาพูดถึงบทที่เขาพูดถึงเอกลักษณ์ของพระเยซูคริสต์ก็คือพระองค์เป็นพระเจ้าแท้และเป็นมนุษย์แท้แล้วมันความหมายมันแปลว่าอะไรหรือหมายความว่ายังไงนะครับขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำและอวยพรหรือพระจิตเจ้าเนี่ยอวยพรเพื่อนเพื่อนคริสตชนทุกคนที่จะฟังแล้วก็ตื่นเต้นนะครับแล้วก็ชื่นชมดีที่เออเป็นสิ่งที่คริสตจักรส่วนใหญ่ไม่เทศเพราะว่ามันยากนะครับแต่แต่การใคร่ครวญพระคำอันนี้ทำให้เรา จะได้รับพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาอ่านเลยนะครับ เอกลักษณ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้ายอห์นบทที่ห้า ข้อสิบเจ็ดถึงสิบข้อสี่สิบสอง ครั้งแรกของพระวสารนักบุญยอห์นเราเรียกว่าหนังสือแห่งเครื่องหมายที่เสนอการกระทำและพระวาจาของพระเยซูเจ้าจนถึงตอนนี้เราดูเฉพาะกิจการของพระองค์เท่านั้นเช่นการเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่นที่เมืองคานาการชำระพระวิหารการรักษาคนป่วยสองคนคือเด็กที่กำลังจะสิ้นใจและคนง่อยรวมทั้งการพบปะนิโคเดมัสและหญิงซามาเรียในการเข้าเงียบนี้เราให้ความสำคัญกับกิจการของพระเยซูเจ้ามากกว่าพระวาจาของพระองค์ทั้งนี้เพราะกิจการนั้นนำมาลำพึงภาวนาได้ง่ายกว่าอย่างไรก็ตามเราไม่สามารถละทิ้งอีกส่วนหนึ่งของพระวสารนักบุญยอห์นได้ด้วยเหตุนี้หลังจากที่ลำพึงกิจการของ พระองค์แล้วเราก็มาลำถึงรำพึงถึงพระวาจาของพระองค์ด้วย หนังสือแห่งเครื่องหมายทั้ง สิบสอง บทแบ่งเป็น สาม ตอน ตอนละ สี่ บท เราได้ดูส่วนแรกที่เล่าถึงกิจการของพระเยซูเจ้ามาแล้ว และส่วนที่สองกล่าวถึงพระวาจาของพระองค์ และส่วนที่สามเป็นการเสนอทั้งกิจการและพระวาจาของพระองค์สลับกันไป ในบทที่เล่าถึงกิจการนั้นเป็นการนำเสนอพระเยซูเจ้าที่ทรงมีความเป็นมนุษย์มาก ส่วนบทที่เกี่ยวกับพระวาจานั้นเปิดเผยแสดงความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ พระวรสารของยอห์นซึ่งเขียนขึ้นมากกว่า หกสิบ ปีหลังจากที่พระจิตเจ้าเสด็จลงมานั้น มีจุดประสงค์เพื่อให้กำลังใจพระศาสนจักรที่กำลังเผชิญกับความขัดแย้งในเรื่องรหัสธรรมของพระเยซูคริสต์เจ้ายอห์นรู้สึกถึงความจำเป็นที่ต้องแสดงให้เห็นชัดเจนว่าพระธรรมชาติของพระเยซูเจ้าคือความเป็นพระเจ้าและความเป็นมนุษย์นั้นแตกต่างจากกัน ท่านเริ่มพระวารสารของท่านด้วยการประกาศเรื่องความเป็นพระเจ้าของพระเยซูเจ้า เมื่อแรกเริ่มนั้นพระวจนะนาถทรงดำรงอยู่แล้วและและพระว เมื่อแรกเริ่มนั้นพระวจนะทรงดำรงอยู่แล้ว พระวจนะนาถประทับอยู่กับพระเจ้าและพระวจนะนาถเป็นพระเจ้า ยอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่งและท่านต่อด้วยการประกาศความเป็นมนุษย์ของพระเยซูคริสต์ พระวจนะนาถทรงรับธรรมชาติมนุษย์และเสด็จมาประทับอยู่ในหมู่พวกเรา ยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ในพระวรสารของยอห์นตลอดทั้งเล่มจะมีการแยกอย่างชัดเจนระหว่างองค์พระเยซูเจ้าพระวจนะนาถของพระเจ้าและความเป็นมนุษย์เหมือนเราในทุกสิ่ง การเล่าเรื่องกิจการของพระเยซูเจ้าในพระวรสารของยอห์นมีความชัดเจนและง่ายมากเท่าใด การนำเสนอพระวาจาของพระองค์ก็มีความเข้มข้นและลึกซึ้งมากขึ้นเท่านั้น เราจะเห็นในพระวรสารของท่านยอห์นไม่พูดถึงพระวาจาโดยทั่วไปของพระเยซูเจ้าที่เราพบในพระวรสารสามฉบับแรกคือมัทธิว มาระโก ลูกานะครับ เช่นพระวาจาเกี่ยวกับชาวนาเล่าเรื่องเล่าง่ายแต่งดงามเกี่ยวกับนกในทุ่งนาเด็กๆที่เล่นกันข้าวสาลีที่งอกงามพระอาทิตย์ตกดินหรืองานประจำวันของหญิงที่โม่แป้งการใส่เชื้อแป้งลงในถังการนวดขนมปังกวาดบ้านหรือชาวนาที่หว่านข้าวลิดกิ่งองุ่นเก็บเกี่ยวผลหรือชาวประมงที่อยู่ในเรือกำลังซ่อมแหแล้วเหวี่ยงแหลงในทะเลแทนที่จะมีเรื่องราวง่ายๆเหล่านี้พระวรสารยอห์นเต็มไปด้วยบทกวีท่านพูดถึงพระวาจาของพระเยซูเจ้าผู้เสด็จกลับคืนพระชนชีพและทรงสั่งสอนสาวกในช่วง สี่สิบ วันพระองค์ทรงทำให้พวกเขาเข้าใจเกี่ยวกับพระหัตถ์พระ เกี่ยวกับรหัสธรรมพระธรรมชาติความเป็นพระเจ้าและมนุษย์ของพระองค์เองยอห์นมีความตั้งใจที่เชื่อมพระวาจาที่ลึกซึ้งของพระเยซูเจ้าผู้เสด็จกลับคืนพระชนชีพให้เข้ากับเรื่องราวความเป็นมนุษย์ธรรมดาของพระองค์เราได้ดูมาแล้วในภาคแรกที่เป็นกิจการของพระเยซูเจ้าและในภาคที่สองยอห์นเพิ่มพระวาจาของพระองค์ในภาคที่สามบทแรกเป็นกิจการของพระองค์และในบทที่สองเป็นพระวาจาของพระองค์บทที่สามเป็นกิจการและในบทที่สี่เป็นพระวาจาอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างนี้เพื่อให้เราเข้าใจว่าพระเยซูเจ้าผู้เป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ในดวงใจของเราและทรงเผยแสดงพระองค์ในรหัสธรรมความเชื่อของเรานั้นเป็นผู้ที่ทรงรับธรรมชาติของมนุษย์และเสด็จมาประทับอยู่ในหมู่เราด้วยมีพระเยซูเจ้าองค์เดียวแต่มีสองพระธรรมชาติที่แตกกันที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถ้าหากยอห์นตั้งใจที่จะแยกพระธรรมชาติสองประการของพระเยซูเจ้า คือมนุษย์และพระเจ้าออกจากกันอย่างชัดเจนก็เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ในการรำพึงเกี่ยวกับรหัสธรรมของพระเยซูเจ้า เราจะจดจำไว้เสมอว่าพระธรรมชาติทั้งสองประการนี้ไม่เคยมาปะปนกัน ในตอนต้นของพระวรสารของยอห์นได้พูดถึงยอห์นบัพติสต์โดยกล่าวว่ามีผู้หนึ่งประทับอยู่ในหมู่พวกท่านเป็นผู้ที่ท่านไม่รู้จักยอห์นบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหกและหากยอห์นบัพติสต์ย้อนกลับมาในวันนี้ท่านคงกล่าวแบบนี้เช่นเดียวกัน มีคาทอลิกจำนวนมากรวมถึงพระสงฆ์และนักบวชที่มักจะนำเอาพระธรรมชาติทั้งสองประการนี้มาปะปนกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่รู้ยังไม่รู้จักพระเยซูเจ้า พระผู้ช่วยรอดอย่างเพียงพอ สิ่งนี้เป็นเรื่องร้ายแรงยิ่งนัก เพราะเราจะรักคนใดคนหนึ่งได้อย่างไรหากเราไม่รู้จักเขา เพราะการรู้จักกันย่อมมาก่อนความรักยิ่งเรารู้จักพระเยซูเจ้ามากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรักพระองค์มากเท่านั้น ดังที่นักบุญเทเรซาแห่งอาควิลากล่าวแก่ซิสเตอร์คาเมไลท์คนหนึ่งว่า ซิสเตอร์ที่รักเราจะรักพระองค์มากขึ้นหากเพียงเรารู้จักพระองค์ให้มากยิ่งขึ้น พระเยซูเจ้าของเราเป็นพระเจ้าและมนุษย์ แต่พระองค์มิได้เป็นพระเจ้ามนุษย์หรือมนุษย์พระเจ้า พระองค์คือพระเยซูเป็นพระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดิน ทรงเป็นพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มและพระองค์ทรงเป็นมนุษย์ที่ยอมตายเพื่อเรา เป็นมนุษย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม พระเยซูเจ้าผู้เป็นมนุษย์ไม่ทรงทราบอนาคต อ่านใจคนไม่ได้และไม่ทรงทำอัศจรรย์ ไม่ทรงทำกระทำอัศจรรย์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแต่ทรงเป็นพระเจ้าบนแผ่นดินที่ทรงสละความเป็นพระเจ้า ดังที่นักบุญเปาโลได้สอนไว้ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เต็มใจละทิ้งพลานุภาพและความรู้แห่งพระเจ้ากลายมาเป็นมนุษย์เหมือนพวกเรา สิ่งที่เราเรียกว่าอัศจรรย์ของพระเยซูเจ้านั้นเป็นผลงานของพระบิดามิใช่เป็นอัศจรรย์ของพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง พระบิดาทรงรักพระบุตรและมักทรงประทานให้ตามคำภาวนาของพระองค์ เช่นเดียวกับที่พระบิดาทรงรักบรรดานักบุญของพระองค์และทรงประทานให้ตามคำวอนขอของท่านเหล่านั้น ก่อนที่จะมาพูดถึงพระวาจาศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้าผู้เสด็จกลับคืนพระชนชีพ เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องแน่ใจว่าความเข้าใจของเราเรื่องรหัสธรรมการบังเกิดเป็นมนุษย์นั้นตรงกันกับกับตรงกันกับของพระศาสนจักรมิเช่นนั้นแล้วเราก็ไม่สามารถเข้าใจชัดเจนในการนำเสนอของยอห์นที่แยกพระธรรมชาติสองประการของพระเยซูเจ้าอย่างเด่นชัด อย่างไรก็ตามยอห์นไม่ลังเลที่จะแทรกพระวาจาของพระผู้เสด็จกลับคืนพระชนชีพให้อยู่ในเรื่องราวกิจการของพระเยซูเจ้าผู้รับธรรมชาติมนุษย์ ทั้งนี้เพื่อให้เราเข้าใจชัดเจนว่าไม่มีพระเยซูเจ้าสององค์ ไม่มีพระเยซูเจ้าสององค์ผู้เป็นพระเจ้าและมนุษย์แต่เป็นพระเยซูเจ้าเพียงพระองค์เดียวผู้ทรงเป็นทั้งพระเจ้าและทรงเป็นมนุษย์คำสอนของยอห์นในเรื่องนี้เหมือนกับคำสอนของเปาโลผู้ยิ่งใหญ่ที่แสดงพระเยซูเจ้าเป็นพระเจ้าเป็นพระบุคคลที่สองในพระตรีเอกภาพและในขณะเดียวกันพระองค์ทรงเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนเราในทุกสิ่งและพระธรรมชาติทั้งสองของพระองค์นั้นแยกออกจากกันนักบุญเปาโลเพิ่มเติมด้วยว่าเหมือนเราทุกอย่างยกเว้นบาปแต่สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้พระองค์เป็นมนุษย์น้อยกว่าพวกเราบาปมิใช่สิ่งที่เราเป็นบาปไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นแต่เป็นสิ่งที่เรา กระทำเมื่อเราหยุดทำบาปเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งวันเราก็มิได้หยุดการเป็นมนุษย์ไปพระเยซูเจ้าทรงเป็นมนุษย์ที่ไม่ได้กระทำบาปเหมือนพระนางมารีที่ไม่ได้ทรงกระทำบาปแต่ไม่มีสิ่งใดบอกเราว่าเป็นเรื่องง่ายสำหรับพระเยซูและพระแม่ที่จะต่อต้านการผจญทุกข์อย่างตรงกันข้ามพระวรสารชี้ให้เห็นว่าเป็นเรื่องยากมากทั้งพระเยซูเจ้าและพระแม่พระต่างก็สวดภาวนาอย่างมากเพื่อให้มีพละกำลังที่จะซื่อสัตย์ต่อน้ำพระทัยพระเจ้าเสมอหลังจากที่ยอห์นได้แสดงความเป็นมนุษย์ของพระเยซูเจ้าแล้วท่านก็เผยแสดงความเป็นพระเจ้าของพระเยซูเจ้าของพระองค์เองหลังจากเรื่องการรักษาคนง่อยยอห์นเล่าว่าพวกยิวตำหนิพระเยซูเจ้าที่ทรงเรียกพระเจ้าว่าเป็นเป็นพระบิดาของพระองค์ซึ่งเป็นการทำตนเสมอพระเจ้ายอห์นห้าข้อสิบแปดคำกล่าวนี้เป็นบทนำของบทที่เป็นพระวาจาของพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าทรงย้ำคำว่าพระบิดาเจ็ดครั้งและในทั้งเจ็ดวรรคนี้ยอห์นเผยให้เห็นมิติใหม่ในความเป็นบิดาของพระบิดาและท่านย้ำว่าและท่านย้ำคำว่าพยานถึงเจ็ดครั้งอีกเช่นกันรวม รวมทั้งอ้างถึงพยานห้าคนที่เป็นพยานว่าพระเยซูเจ้าตรัสความจริงและพระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของพระองค์อย่างแท้จริงพยานคนแรกคือยอห์นบัพติสต์ยอห์นบทที่ห้าข้อสามสิบสองถึงสามสิบห้าพยานผู้ใหญ่ที่สุดของ กว่าพยานทั้งหลายและคนร่วมสมัยกับท่านให้ความเคารพท่านมากแม้แต่พวกฟาริสีเองก็ไม่พูดกล้าไม่กล้าพูดต่อต้านท่านยอห์นบัพติสต์ผู้นี้ พระท่านยอห์นบัพติสต์ผู้นี้ได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าท่านผู้นี้คือลูกแกะของพระเจ้าพยานที่สองคือบรรดาอัศจรรย์ของพระเยซูเจ้าที่พูดดังกว่ายอห์นบัพติสต์เสียอีกเพราะเป็นการกระทำของพระเจ้าดังนั้นในแง่หนึ่งเป็นเสียง ของพระเจ้าพระเยซูเจ้าตรัสว่าเรามีคำยืนยันที่ยิ่งใหญ่กว่าคำยืนยันของยอห์นคืองานที่พระบิดาทรงมอบหมายให้เรากระทำจนสำเร็จยอห์นบทที่ห้าข้อสามสิบหกพยานที่สามยิ่งใหญ่กว่าอีกไม่คือไม่มีผลงานของพระเจ้าแต่เป็นพระองค์พระบิดาเองพระเยซูเจ้าตรัสแก่ชาวฟาริสีว่าพระบิดาผู้ทรงส่งเรามายังทรงเป็นพยานถึงเราด้วยยอห์นบทที่ห้าข้อสามสิบเจ็ดพระสุเสียงของพระเจ้าดังสองครั้งและทุกคนสามารถได้ยินที่แม่น้ำจอร์แดนเมื่อพระเยซูเจ้าทรงรับศีลล้างและต่อมาที่ภูเขาทาโบเมื่อพระองค์จำแลงพระกายท่านผู้นี้คือบุตรสุดที่รักของเรามัทธิวสามข้อสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดข้อห้าพยานที่สี่คือพระคัมภีร์ที่ชาวฝีมักอ้างถึงเสมอเพื่อโจมตีพระเยซูเจ้าพระเยซูเจ้าตรัสแก่พวกเขาว่าท่านทั้งหลายค้นคว้าพระคัมภีร์เพราะคิดว่าท่านจะพบชีวิตนิรันดร์ได้ในพระคัมภีร์นั้นพระคัมภีร์นี้เองเป็นพยานถึงเรายอห์นบทที่ห้าข้อสามสิบเก้าพยานยอห์นบทที่ห้าข้อสามสิบเก้าพยานสุดท้ายคือโมเสสผู้ที่พวกฟาริสีมักอ้างถึงเป็นประจำว่าเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดของพวกเขาทั้งนี้เพื่อหาเหตุโจมตีพระเยซูเจ้าพระเยซูเจ้าตรัสแก่พวกเขาว่าถ้าท่านเชื่อโมเสสจริงๆท่านก็คงจะเชื่อเราด้วยเพราะโมเสสได้เขียนถึงเรายอห์นบทที่ห้าข้อสี่สิบหก หลังจากพยานทั้งห้าที่พระเยซูเจ้าทรงย้ำว่าเป็นพยานถึงเราเพื่อท่านจะได้เชื่อในเราพระเยซูเจ้าทรงย้ำหกครั้งกับชาวยิวว่าพวกเขาดื้อดึงปฏิเสธเชื่อที่จะเชื่อในพระองค์พระเยซูเจ้าทรงย้ำหกครั้งเพราะเลขหกเป็นเลขของความไม่สมบูรณ์และเป็นการปฏิเสธที่จะเชื่อและการปฏิเสธที่จะเชื่อเป็นบาปที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาบาปทั้งหลายยอห์นเขียนพระวรสารนี้ขึ้นมาเพื่อท่านจะได้เชื่อยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่สามสิบเอ็ดและเพื่อป้องกันเราจากอันตรายของบาปนี้พระเยซูเจ้าเองตรัสยืนยันว่ากิจการของพระเจ้าคือให้เราเชื่อในพระผู้ที่พระองค์ทรงส่งมาไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นฉบับโปรเตสแตนต์นี่อาจจะชัดเจนกว่านะครับก็คือเป็นตอนที่สาวกมาถามพระเยซูว่า พระองค์เจ้าข้าเราจะรับใช้พระเจ้าได้อย่างไรซึ่งเป็นสิ่งที่คริสเตียนจำนวนมากที่ไม่เข้าใจเรื่องพระคุณของพระเจ้าเข้าใจผิดไปมากๆก็คือเรามักจะคิดว่าเรารับใช้พระเจ้าโดยการที่เราไปทำนู่นทำนี่ไปสอนไปเทศนาไปทำอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะครับเราคิดว่านั่นคือการรับใช้พระเจ้าที่แท้จริงแต่ข้อนี้ชัดเจนมากว่าการรับใช้พระเจ้าที่แท้จริงก็คือการเชื่อในพระเยซูคริสต์ จบแค่นั้นนะครับแล้วไอ้คำว่าการเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้านั้นมันหมายความว่าไงนะครับอันนี้ผมเป็น commentary ที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่า ความเชื่อนั้น เกิดจากการได้ยินและการได้ยินเกิดจากการประกาศข่าวสารเกี่ยวกับพระคริสต์ก็คือว่า ถ้าเรามีความเชื่อเราก็จะพูดเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในมุมมองของพระคุณที่ผมเรียนมานะครับก็คือว่าการที่เราภาวนาพระคำพระเจ้าสม่ำเสมอในชีวิตประจำวันนะครับนั่นคือการเชื่อในพระเยซูคริสต์และนี่คือการรับใช้พระเจ้าที่แท้จริงเพราะว่าเมื่อเพื่อนๆทั้งหลายเนี่ยฝึกฝนในการภาวนาพูดพระคำพระเจ้าก็คือการดำเนินในความเชื่อและเมื่อถ้าเพื่อนๆพูดถ้อยคำพระเจ้าเป็นคำอธิษฐานบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิด บางอย่างหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคริสเตียนทั้งพระพรทั้งการโอกาสในการแบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนบ้านนะครับโอเคเรามาต่อนะครับ บทนี้จบลงด้วยการย้ำว่าไม่เชื่อสองครั้งซึ่งตรงกันข้ามกับการประกาศความเชื่อของเปโตรว่าพวกเราเชื่อและรู้ว่าพระองค์เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ของทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้ายอห์นหกข้อหกสิบเก้าเรื่องการปฏิเสธที่จะเชื่อแม้จะมีพยานยืนยันทั้งห้านี้ต่อด้วยเรื่องคน ห้าพัน คนในทะเลทรายที่พระเยซูเจ้าทรงเลี้ยงด้วยขนมปังห้าก้อนพวกเขาเหล่านี้ก็ปฏิเสธที่จะเชื่อในพยานทั้งห้านี้ด้วยตรงนี้มีการย้ำคำว่าขนมปังห้าครั้งคำปราศัยเรื่องศีลมหาสนิทเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อทั้งหมดดังที่พระศาสนจักรได้ประกาศในบูชา บูชามิสซาศีลมหาสนิทเป็นรหัสธรรมแห่งความเชื่อยอห์นแสดงเหตุการณ์นี้อย่างชัดเจนในการบรรยายเรื่องการทวีขนมปังในทะเลทรายว่าเป็นการทดสอบความเชื่อครั้งสำคัญของผู้ผู้ที่ติดตามพระองค์เป็นบททดสอบที่ทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างสานุศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซูเจ้าที่เชื่อในพระองค์กับฝูงชนที่ติดตามพระองค์เพียงเพราะว่าเขา พวกเขาเชื่อในอัศจรรย์ของพระองค์แต่ไม่ได้เชื่อในพระองค์ เปโตรและสาธสุดที่แท้จริงคือผู้ที่กลายเป็นศาสนจักรคาทอลิกติดตามพระเยซูเจ้า เพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าพระองค์เป็นทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ตรงกันข้ามกับฝูงชนที่จะทอดทิ้งพระองค์และตรึงกางเขนพระองค์ เพราะแทนที่จะไว้วางใจในพระองค์ พวกเขากลับสนใจในอัศจรรย์ของพระองค์ เหมือนคาทอลิกบางคนในปัจจุบันที่ปล่อยตัวเองถูกชักนำไปด้วยความกระหายในอัศจรรย์ มากกว่าที่เป็นความรักที่เขามีต่อพระเยซูเจ้า ยอห์นบรรยายในตอนต้นของบทว่าประชาชนจำนวนมากตามพระองค์ไป เพราะเห็นเครื่องหมายอัศจรรย์ที่ทรงกระทำแก่ผู้ป่วย ผู้เจ็บป่วย และเมื่อพระเยซูเจ้าถาม หลังจากนั้นศิษย์หลายคนก็เปลี่ยนใจไม่ติดตามพระองค์อีกต่อไป ยอห์นหกข้อหกสิบหก ตอนกลางของบทที่หกหลังจากการทวีขนมปังและก่อนคำปราศัยเรื่องศีลมหาสนิท ยอห์นเล่าถึงเรื่องพระเยซูเจ้าทรงดำเนินบนน้ำซึ่งทำให้พวกสาวกรู้สึกตกใจกลัว และเพื่อให้ความกลัวของพวกเขาสงบลง พระเยซูเจ้าตรัสเพียงสองคำเท่านั้นคือเราเอง ยอห์นหกข้อยี่สิบเอ็ดซึ่งเป็นคำแปลของพระนามพระเจ้าในภาษาฮีบรูว่ายาเว ยาเว คำว่าเราเองเป็นสาระสำคัญของบทนี้ เพราะเป็นองค์พระเยซูเจ้าที่ทรงอยู่ตรงใจกลางความเชื่อของเรา เชื่อหมายถึงความเชื่อหมายถึงเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า ศาสนาของเราไม่ใช่เป็นหลักทฤษฎีแต่เป็นมนุษย์ สิ่งที่ทำให้เรากลายเป็นคริสตชนมิใช่ความเชื่อในบทข้าพเจ้าเชื่อ แต่เป็นความเชื่อในมนุษย์คนหนึ่งที่ชื่อว่าเยซู การเป็นนักบุญไม่ใช่การเชื่อฟังหลักความเชื่อเสียทุกอย่าง แต่เป็นการรักพระเยซูและติดตามพระองค์ไปเราเองสองคำนี้เป็นกุญแจสำคัญของสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้คือการทวีขนมปัง และสิ่งที่ติดตามมาก็คือคำปราศัยเรื่องศีลมหาสนิทในการทวีขนมปัง พระเยซูเจ้าทรงแสดงถึงรหัสธรรมของพระองค์ พระองค์ทรงเผยแสดงว่าเป็นพระองค์เองที่ทรงเป็นปังที่ถูกปิและให้ชีวิตแก่โลก เป็นในคำปราศัยเรื่องศีลมหาสนิทตลอดทั้งเรื่องจะกล่าวย้ำอยู่เสมอถึงการยืนยันของพระเยซูเจ้า เราเองที่เป็นปังแห่งชีวิต เราเองที่เป็นปังทรงชีวิตยอห์นสามยอห์นหกข้อสามสิบห้าเราเองที่เป็นปังทรงชีวิตยอห์นหกข้อสามสิบห้าสิ่งที่ช่วยให้รอดคือการเชื่อในพระองค์ ดังที่พระเยซูเจ้าทรงประกาศไว้ตอนต้นของคำปราศัยว่ากิจการของพระเจ้าคือให้ทั้งหลายเชื่อในผู้ที่พระองค์ทรงส่งมาคือพระเยซูนะครับก็คือการรับใช้พระเจ้าก็คือการเชื่อในพระเยซูจบ นะครับโอเคบทถัดไปคือบทที่เจ็ดเป็นบทที่อยู่ตรงกลางของหนังสือแห่งความเครื่องหมายต่อหน้าศิษย์หลายคนที่ไม่เชื่อ ยอห์นหกข้อหกชาวยิวที่กำลังพยายามจะฆ่าพระองค์ โอเค ชาวยิวที่กำลังพยายามจะฆ่าพระองค์แม้แต่พี่น้องของพระองค์ก็ไม่เชื่อในพระองค์พระเยซูเจ้าทรงยืนยันเอกลักษณ์ของพระองค์อย่างชัดเจนพระองค์ทรงทำลายการเสแสร้งที่พวกเขาทำเป็นรู้จักพระองค์โดยที่พระองค์ทรงย้ำคำกริยาคำว่ารู้จักถึงเจ็ดครั้งพระองค์ทรงยืนยันว่าไม่เป็นความจริงที่พวกเขารู้จักพระองค์เพราะว่าพวกเขาปฏิเสธที่ยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่พระบิดาทรงส่งมายอห์นเจ็ดข้อยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าพระองค์เองพระองค์เองทรงแสดงพระองค์ เป็นผู้ที่เสด็จมาในโลกและทรงนำพระจิตเจ้ามาประทานแก่ผู้ที่เชื่อในพระองค์ยอห์นเจ็ดข้อสามสิบเก้ายอห์นชี้ให้เราเห็นว่าการนำเสนออย่างชัดเจนเช่นนี้ของพระเยซูเจ้าได้หว่านความแตกแยกในหมู่พวกที่เป็นศัตรูของพระองค์หลายคนเริ่มเชื่อในพระองค์และแม้แต่พวกทหารที่ถูกส่งมาก็ปฏิเสธไม่กล้าที่จับพระองค์การเผยแสดงเอกลักษณ์ของพระเยซูเจ้าซึ่งอยู่ตรงใจกลางพระวรสารของนักบุญยอห์นนี้สามารถใช้เป็นหัวข้อในการรำพึงได้อย่างง่ายดายยอห์นเริ่มต้นด้วยคำว่างานฉลองเทศกาลของชาวยิวกำลังใกล้เข้ามายอห์นเจ็ดข้อสองและพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มยอห์นเจ็ดข้อสิบงานฉลองเทศกาลอยู่เพิงนี้เป็นงานฉลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีซึ่งกินเวลาเป็นเวลาเจ็ดวันเป็นการฉลองพระทัยกว้างขวางของพระเจ้าที่ทรงประทานดินแดนให้ประชากรของพระองค์อาศัยอยู่และประทานทุ่งนาให้เพาะปลูกวันสุดท้ายของการฉลองเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประชากรทั้งหมดของพระเจ้ายอห์นเจ็ด สามเจ็ดซึ่งมีหัวหน้าสงฆ์บรรดาสงฆ์และ เลวีเดินนำหน้าขบวนพร้อมร้องเพลงตรงไปยังสระน้ำสิโลเอซึ่งหมายถึงสระของพระเมสสิยาเพื่อตักน้ำมาใส่ในแจกันทองของพระวิหารขบวนแห่เดินรอบพระแท่นหกรอบเป่าแตรเหมือนครั้งที่โยชวาเดินรอบนครเยริโคเมืองคนบาปซึ่งปิดกั้นทางเข้าแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์กำแพงเมืองทลายลงในส่วนเรื่องนี้ในวันที่เจ็ดหัวหน้าสงฆ์รินน้ำถ้วยหนึ่งถ้วยลงบนพระแท่นซึ่งเป็นเครื่องหมายถึงประชากรของพระเจ้าเป็นการชำระคนบาปให้บริสุทธิ์และฝูงชนต้อนรับเครื่องหมายแห่งการชำระให้บริสุทธิ์นี้ด้วยเสียงโห่ร้องแสดงความยินดีและเสียงแตรยอห์นเล่าว่าในเหตุในเวลายอห์นเล่าว่าในเวลาที่หัวหน้าสงฆ์กระทำพิธีนี้สำเร็จพระเยซูเจ้าทรงส่งเสียงร้องด้วยพลังทั้งหมดออกมาจากปอดของพระองค์ว่าผู้ใดกระหายจงมาหาเราเถิดผู้ที่เชื่อในเราจงดื่มเถิดและยอห์นเพิ่มเติมอีกว่าพระเยซูเจ้าตรัสดังนี้หมายถึงพระจิตเจ้าซึ่งผู้ที่เชื่อในพระองค์จะได้รับยอห์นเจ็ดข้อสามสิบเก้าพระเยซูเจ้าทรงประทับยืนในพระวิหารของพระบิดาตรัสเสียงดังแก่ฝูงชนที่ตาบอดไม่ยอมรับพระองค์เป็นแหล่งน้ำแห่งทรงชีวิตจงมาหาเราและดื่มเถิดน้ำที่นำมาจากสระซีโลเอนั้นเป็นเพียงสัญลักษณ์เท่านั้นคือเป็นเพียงเงาเท่านั้นเป็นเราเองที่ช่วยให้รอดและเป็นเราเองที่ชำระให้บริสุทธิ์ตลอดพระวสานของยอห์นพระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้ที่ดับกระหาย พระเยซูตลอดพระวสานของยอห์นพระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้ที่มาดับกระหายประทานน้ำที่ดับกระหายซึ่งหมายถึงองค์พระจิตเจ้าบทแรกของยอห์นเป็นการเสนอยอห์นบัพติสต์ผู้ให้ศีลล้างและกล่าวถึงพระเยซูเจ้าว่าข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์แต่ผู้ที่ส่งข้าพเจ้ามาใช้น้ำทำพิธีล้างตรัสแก่ข้าพเจ้าว่าเจ้าเห็นพระจิตเจ้าเสด็จลงมาประทับอยู่เหนือผู้ใด ผู้นั้นคือผู้ที่ทำพิธีล้างเดชะพระจิตเจ้าอันนี้มีคนที่สอนเรื่องพระคุณเป็นการและไปลึกเขาตีความว่าการการบัพติศมาในน้ำเนี่ยเป็นพันธสัญญาเก่าแต่ผู้ที่มาเสด็จมาภายหลังคือพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย จะเป็นการชำระหรือบัพติศมาแบบไหนคือบัพติศมาในพระวิญญาณสุดนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการตีความที่ไปไกลและไปลึกมากว่าคริสเตียนจริงๆแล้ว อาจอาจจะไม่จำเป็นจะต้องบัพติศมาในน้ำแต่จำเป็นจะต้องบัพติศมา คือในพระวิญญาณบริสุทธิ์อะไรประมาณนั้นนะครับก็ก็เป็นการตีความที่น่าสนใจนะครับน่าสนใจโอเคก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผม commentary เสริมเข้ามานะครับโอเค บทที่สองเสนอพระเยซูเจ้าทรงเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่นซึ่งหมายถึงพระจิตเจ้าน้ำคือพันธสัญญาเดิมเป็นเหล้าองุ่นที่เก็บไว้จนถึงบัดนี้ยอห์นบทที่สองข้อที่สิบในบทที่สามพระเยซูเจ้าตรัสแก่นิโคเดมัสว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าไม่มีใครมาสู่พระอาณาจักรของพระเจ้าถ้าเขาไม่เกิดจากน้ำและพระจิตและพระจิตเจ้าบทที่สี่เป็นเรื่องของน้ำที่เป็นสัญลักษณ์หมายถึงพระจิตเจ้าเรื่องเริ่มด้วยความกระหายของพระเยซูเจ้า เริ่มเริ่มเรื่องเรื่องเริ่มต้นด้วยความกระหายของพระเยซูเจ้าที่ตรัสว่าขอน้ำเราดื่มหน่อยเถิดต่อมาเป็นหญิงชาวซามารียที่ขอเจ้านายขาโปรดให้น้ำนั้นแก่ดิฉันบ้างเพื่อดิฉันจะไม่ต้องกระหายอีกเมื่อได้ดับกระหายเมื่อได้ดับกระหายจากพระจิตเจ้านางได้ทิ้งไหน้ำของนางไว้และวิ่งไปประกาศข่าวดีแก่เพื่อนร่วมชาติบทที่ห้าคนง่อยได้รับการรักษาให้หายที่สระน้ำซึ่งพระจิตทรงทำให้น้ำกระเพื่อมบทที่หกพระเยซูเจ้าตรัสว่าผู้ที่เชื่อในเราจะไม่กระหายอีกเลยและเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านไม่กินเนื้อเนื้อถ้าท่านไม่กินเนื้อบุตรแห่งมนุษย์และไม่ดื่มโลหิตของเขาท่านจะไม่มีชีวิตในตนเองเพราะเนื้อของเราเป็นอาหารแท้และโลหิตของเราเป็นเครื่องดื่มแท้ผู้ที่กินเนื้อของเราและดื่มโลหิตของเราก็ก็ดำรงอยู่ในเราและเราก็จะดำรงอยู่ในเขา ยอห์นบทที่หกข้อห้ายอห์นบทที่หกข้อห้าสิบสามถึงห้าสิบห้าและในบทที่เจ็ดเป็นคำเชื้อเชิญอย่างสง่าของพระเยซูเจ้าผู้ใดกระหายจงมาหาเราเถิดผู้ที่เชื่อในเราจงมาดื่มเถิดลำธารที่ให้ชีวิตจะไหลออกมาจากภายในผู้นั้นยอห์นบทที่เจ็ดข้อสามสิบเจ็ดและยอห์นได้อธิบายความหมายของสัญลักษณ์นี้พระเยซูเจ้าตรัสดังนี้หมายถึงพระจิตเจ้าซึ่งผู้ที่เชื่อในพระองค์จะได้รับยอห์นบทที่เจ็ดข้อสามสิบเก้าด้วยทั้งเจ็ดบทนี้ยอห์นแสดงให้เราเห็นพระเยซูเจ้าเป็นผู้ประทานพระจิตแบบให้เปล่าแต่ทรงประทานให้เฉพาะผู้ที่กระ แต่ทรงประทานให้เฉพาะผู้ที่กระหายเท่านั้นถ้าท่านไม่กระหายท่านก็จะไม่ได้รับน้ำแห่งพระจิตนี้ดังนั้นพระเยซูเจ้าจึงทรงใช้เวลาและความพยายามค่อนข้างมากในการกระตุ้นให้หญิงสาว ในการกระตุ้นให้หญิงให้ในการกระตุ้นให้หญิงชาวซามารียเกิดความกระหายหญิงซามารียคนนี้เป็นตัวแทนของพวกเราทั้งหลายแต่ละคนหญิงคนนี้ได้รับพระจิตเจ้าก็ต่อเมื่อนางเริ่มมีความกระหายเท่านั้นเราก็เช่นกันหากเราไม่รับ ความบรรเทาในการภาวนาก็อาจเป็นเพราะว่าเราไม่กระหายพอความวอกแวกและช่วงเวลาที่แห้งแล้งในการรำพึงภาวนาอาจเกิดขึ้นเพื่อกระตุ้นความกระหายของเราผู้หิวกระหายความชอบธรรมย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะอิ่มบางฉบับถ้าแปลจากภาษาอังกฤษน่าจะแปลว่าผู้หิวกระหายความชอบธรรมย่อมได้รับพระพรเพราะเขาจะอิ่มบริบูรณ์มัทธิวบทที่ห้าข้อที่หกนะครับความชอบธรรมของพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่ในพันธสัญญาใหม่ก็เกิดจากความเชื่อในการกระทำงานที่สำเร็จของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับโอเคก็จบนะครับแบ่งปันเรื่องพระเยซูคริสต์พระเจ้าแท้และมนุษย์แท้พระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขอเพื่อนๆทั้งหลายได้รับ สิ่งดีๆจากคำแบ่งปันคำอ่านนี้นะครับบทนี้ก็พระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ